สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉัน พบกัน สวัสดี สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉัน พบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครู มาพบคุณครูอีกครั้งแล้วนะคะวันนี้ในเดือนแห่งความรัก คือเดือนกุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัย และอาหารของมดกันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังเพลง กันก่อนนะคะคือเพลงมดนะคะ มดมดมด น้องเคยเห็นมดหรือเปล่า มดมันและตัวเล็กย่อมเยามีบ้านใต้ดินเรียกว่ารัง มีบ้านใต้ดินเรียกว่ารังหนูหนูจงฟังไว้เอ่ยเอาอีกนะคะ มดมดมด น้องเคยเห็นมดหรือเปล่า มดมันและตัวเล็กย่อมเยามีบ้านใต้ดินเรียกว่ารังมีบ้านใต้ดินเรียกว่ารังหนูหนูจงฟังไว้เอ่ยอ้าว เราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่า มดมีที่อยู่อาศัยที่ไหน ที่อยู่อาศัยของมดเราเรียกว่า รังมดใช่ไหมคะ รังมดก็จะอยู่ส่วนมากก็จะอยู่ ใต้ดินหรือว่าบนดินใช่ไหมคะเช่นมดคันไฟ มดตะนอย มด หลายชนิดใช่ไหมคะที่อยู่ ใต้ บ้านอยู่ใต้ดินหรือว่าบนดินนะคะแต่มีนกอยู่ชนิดหนึ่งคือ มดมดชนิดนี้คือ มดแดงใช่ไหมคะที่ อาศัย และก็ทำรังอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมคะแล้วก็เอาใบไม้มาทำรังรังมดแดงนักเรียนนักเรียนเคยเห็นใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้น เราก็รู้แล้วว่า มดก็มีบ้านของมดเหมือนกันที่เรียกว่ารังนะคะอ่าต่อไปเราก็จะมาดู อาหารของมดกันดีกว่านะคะ เด็กๆจะเห็นว่า เอ่อถ้าหากว่าเราวางของ หวาน หรือพวกน้ำตาลหรือพวกอาหารเอาไว้ใช่ไหมคะมดก็จะมาตอมหรือว่ามากินนะคะเพราะว่ามดจะกินเศษอาหาร น้ำตาลขนมและก็น้ำหวานซึ่งก็จะเป็นอาหารของมดซึ่งมดก็จะชอบมากใช่ไหมคะ อ่า เเพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่า อาหารของมดคืออะไร นักเรียน นักเรียนที่บ้านของใครไม่มีมดไม่มีมดบ้างคะอ่าไม่มีใช่ไหมคะส่วนมากว่าส่วนมากที่บ้านของทุกคนจะมีมดกันหมดเลยใช่ไหมคะเออไม่ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงไว้ใช่ไหมคะแต่ว่าเขามาเองใช่ไหมคะมดเอาวันนี้คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ วาดรูปมดนะคะ ตามจินตนาการของเราว่ามดมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบไหน จากวันแรกที่เราเรียนไปแล้วคือว่ารูปร่างลักษณะของมดมีส่วนประกอบอะไรบ้างมีหัวมีหน้าอกมีท้องใช่ไหมคะให้นักเรียนวาดลงในใบงานของเรานะคะใบงานที่ เป็นเล่มที่คุณครูให้ไปแล้วก็มันมีที่ว่างอยู่ใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องตัวมดให้นักเรียนวาดรูปมดลงไปนะคะแล้วก็ถ่ายส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะทุกคนวันนี้คุณครูก็ มีรายละเอียดให้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ